วันนี้มาอยู่กับช่องราชายิงหัวทีม Garena Free Fire แล้วก็อยู่กับเกม Roblox map ที่มีชื่อว่า Brookhaven RP ตอนนี้ผมก็ อยู่ในรหัสใหม่นะครับ รหัสเก่าแต่เป็นรหัสใหม่ ผมเปลี่ยนรหัสนะครับ เนี่ยทุกคนเห็นว่าผมเนี่ยของเป็นมันเป็นของ เบคอนนะครับผมเบคอน แต่ผมวันนี้ ผมจะมาทำภารกิจให้ทุกคนคอมเมนต์มา ว่าผมจะมาทำภารกิจนี้เป็นภารกิจอะไร หรือทุกคนจะให้ผม เป็น คุณตำรวจคุณหมออะไรอย่างนั้นก็ไปครับก็ตามไป แต่วันนี้ผมอ๋อเป็นตำรวจแล้วกัน แล้วก็ขอเป็น ตำรวจก็ต้องมีกุญแจมือใช่ไหมล่ะอย่างนั้นแหละครับทุกคน นี่ไงเฮลิคอปเตอร์ แต่น่าเสียดายเพราะผมไม่มีดาว อ่ะช่างมันเถอะ แล้วผมก็ลงไปเลย แต่จริงๆอ่ะ ตรงบันไดตรงเนี้ยมันจะมีห้องลับอยู่แล้วมันจะมีรหัสให้ด้วยนะคะทุกคน แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าวิธีมันต้องทำยังไง เพราะฉะนั้น ผมก็ทำแบบนั้นไปก่อน วันนี้ผมเป็นตำรวจผมว่าผมจะไปจับโจรนะครับทุกคน แล้วผมจะต้องเอาปืน ปืน ผมลืมไปเลยก็ต้องมีปืนนะครับตำรวจต้องมีปืน ถ้าเป็นปืนพกละกัน ปืนพก เนี่ยหูยดังมากคนดังสนั่นเลย แล้วผมก็ ไปหาที่อยู่อาศัยก็ได้ ผมจะเอารถละกัน นะ เอารถละกัน แป๊บหนึ่งนะทุกคน นี่ครับผม คือรถนะครับนี่คือรถนี่คือรถ ก็อย่างนั้นแหละ แล้วถ้าเราจะเปลี่ยนสีรถล่ะ ได้ไหมไม่ได้อ่ะ อ้าวโถเอ้ย ต้องอัปเกรดยานพาหนะอีก แต่เราว่าเราจะเปลี่ยนบ้านนะครับ เอ้ยโถย เดี๋ยวผมว่าผมจะหาที่อยู่อาศัยแทน โหขับรถยากมากอะ ถ้าผมเดินไปก็คงจะดี นี่ไง มีที่อยู่อาศัยอยู่พอดี งั้นผมก็จะไป อ่ะ โอเค ผมก็จะเลือกบ้านเลยนะทุกคน นี่ ทุกคนถ้าจะให้เลือกบ้านอ่ะ ทุกคนอ่ะ ให้คอมเมนต์มาเลยนะครับ ถ้าคอมเมนต์อันไหนถูกใจสุด ผมก็จะเลือกแบบนั้นมาเลยนะครับทุกคน นะ งั้น ผมขอเลือกบ้านก่อนเลยละกันนะทุกคน ผมจะให้ทุกคนเลือกบ้านแทนนะฮะ เสร็จแล้ว เย่ นี่ครับผม แล้วก็ห้ามให้ทุกคนเข้ามา ถ้าใครเข้ามา ก็โดนออกนะครับ เสร็จแล้ว ก็แค่นี้ขอตัวลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่อง ราชายิงหัวทีม Garena Free Fire ให้ถึง 700 คนด้วยนะครับ เพราะเราจะมุ่งหน้าสู่ 1,000 คนนะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่บอกว่าทำไมผมไม่ตอบรับ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนกดติดตามมาอีกทีนึงนะครับ แล้วมันก็จะแจ้งเตือนให้ผมเลย แล้วพอจากนั้น ให้ทุกคน กดปุ่ม Super Thanks ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อ นะครับ แค่นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ในคลิปนี้ ผมก็ จะมาทำเป็นตำรวจแต่ เดี๋ยวทำ EP 2 นะครับทุกคน บาย นะครับ เล็บๆ